เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ buff skill นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับที่แล้วก็คือตัวของมูลนักปั่นเองนะครับที่ถูก buff skill ขึ้นมา แต่ว่ามันทำให้เกิด bug นะครับบางอย่าง ซึ่งก็เป็น bug ที่ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแต่ก็มีผลพอสมควรนะกับการเล่น ทีนี้เนี่ยในอัปเดตไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีการอัปเดตปรับปรุงอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับทำให้ bug ของตัวมูลนักปั่นเนี่ยมันหายไปแล้วนั่นเองนะครับถือว่าดีเลยนะ2 bug ที่มันหายไปแล้ว แต่ก็โผล่ bug ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามี bug อะไรนะครับผมมา เราไปดูทางฝั่งก่อน bug เก่ากันก่อนนะครับว่า bug เก่าเนี่ยเป็น bug อะไรแล้วก็มันหายไปหรือเปล่านั่นเองนะครับผมมา ต้องไปทดสอบกันใน stage นี้เลยนะครับผมจะให้ดูนั่นเอง ผมต้องเปลี่ยนทีมนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมเคยเล่นนะครับ combo นี้ก็คือทางฝั่งของอนุบิสนะครับอนุบิสกับตัวมูลนักปั่นนะครับแล้วมันมี bug ก็คือ bug ยกสูงเกินไปนั่นเองนะครับก็คือแบบยกสูงไปเรื่อยจนถึงสุดจอนั่นเองนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าแก้ bug มาแล้วนะครับจะมียกสูงให้เห็นบ้างไหมนั่นเองนะครับผมมา ดูกันเลยแล้วก็อีก bug หนึ่งก็คือ ยกไปแล้วเนี่ยนะครับตัวที่โดนยกมันเดินได้มันโจมตีได้นั่นเองนะครับก็เลยจะเป็นอีก bug หนึ่งที่นะครับถูกแก้ไปแล้วอ่ะ เราจะกด auto ไป นะครับแล้วก็คูณ2ไปเลยฮะเพราะว่าด่านนี้ใช้เวลานานอยู่นะครับอ่ะสังเกตดูครับจะไม่มีศัตรูตัวไหนเลยนะครับที่ถูกยกเกินขึ้นไปนะครับก็คือจะยกอยู่แค่นี้แหละนะครับประมาณนี้จะไม่มีใครที่โดนยกไปเกินกว่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมอาจจะที่ผมเคยเอาลงไว้ที่เพจนะครับหรือเคยบ่นเอาไว้ในไลฟ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับก็คือมันโดนยกแล้วมันยกทะลุแบบทะลุ map ไปเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น bug อีก bug หนึ่งที่งงเหมือนกันนะครับแล้วก็ bug ที่ ยกไปแล้วเนี่ยแต่เดินบนอากาศได้นะครับเดินบนอากาศได้โจมตีบนอากาศได้โจมตีป้อมเราได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ถูกแก้ไปแล้วเช่นกันนั่นเองนะครับผมเห็นไหมตอนนี้คือไม่มีใครที่ยกขึ้นไปสูงกว่านี้แล้วนะครับก็คือยกตามปกติแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้บั๊กที่ดี ส่วนบั๊กใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูบั๊กใหม่ใน PVP กันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะแต่เราต้องไปเล่น PVP ก่อนเนาะจะได้แบบเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนนะครับ เอ้า ยังไม่ชนะอีกโอ้ชนะนานจังเลยโอเคนะครับป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปดูใน PVP กันครับอีกบั๊กหนึ่งที่เป็นบั๊กใหม่เลยก็ว่าได้ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ย เล่นและทดสอบตั้งแต่ที่มัน อัปเดตเสร็จนะครับผมก็ทดลองดูแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามีบั๊กนี้เกิดขึ้นจริงๆนั่นเองนะครับปานจะหาคู่ต่อสู้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้มาดูบั๊กกันว่าบั๊กใหม่คืออะไรนะ เอาละโอ้โห เจอเมกูมิน9ดาว max อัปเกรดปะเนี่ยโอ้อัปเกรดธาตุด้วยไม่ไหวไม่ไหวเจอ9ดาว max บวกอัปเกรดธาตุนี่คือผมดิ้น <laughs> ทุรนทุรายเลยนะครับเพราะมันแรงจริง ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ เจอตัวบินเยอะมากขอไม่เจอตัวบินได้ไหมอ่ะ ยังไม่ได้ปั้นชีชีให้เป็นร่าง max เลยครับถ้าชีชีร่าง max แล้วเราก็อยากจะเล่นอยู่นะครับเพื่อทดสอบชีชีด้วย บาร็อกเจม่วงวิ่งไอไว้9ดาว max เลยเหรอคุณพระคุณเจ้าโหดเกินไปละ อ่ะโอเค น่าจะพอไหวอยู่โอ้โหเจอเลมแบบนี้ไม่ไหวหรอก เลมเกียร์มันมี ลดความเสียหายด้วยนะครับมันก็เลยจะค่อนข้างเก่งเกินไป สล็อตไม่มีเลยแน่นอนโอเคทีมนี้ไหวนะครับผมไปลองเล่นดู ป้าบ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  ไปมูนไปมูนมูนไปยกหน่อยมูน นี่มูนยกขึ้นอ่ะทุกคนสังเกตตอนยกขึ้นดีๆครับ สังเกตตอนยกขึ้นดีๆนะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้ skill มูนยกไปก็คือยกปกตินะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนาะโอ้โหเลม ก็คือเลมก็เกินไปบางทีอ่ะ โอ้โหเลมก็คือผลักแบบ ผลักรัวเกินอ่ะ ไม่อยากสู้กับเลมเลยฮะทุกคนใครมีวิธีจัดการเลมบ้างครับกรุณาคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับใครมีวิธีแบบเฮ้ยพี่ใช้ตัวนี้สิพี่ใช้ combo อะไรแบบนี้นะครับช่วยผมหน่อยละกันเนาะนะครับช่วงนี้ผมแบบเบื่อเลมมากเลยนะครับคือแบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่าเลมมันผลักแบบ มันผลักทีมผมกลับมาหมดเลยอ่ะนะครับแล้วก็พอมันผลักกลับมาแล้วเนี่ยนะครับตัวอื่นๆของผมที่เป็นแนวหลังเนี่ยก็จะตายหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือแบบ น่าแบบน่าปวดหัวมากๆนะครับเป็น skill ที่น่าปวดหัวมากดูดิเลมตัวเดียวเลยครับผลักกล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 ับคือหายหมดเลยครับ ทั้งๆที่ผมใช้สายพลังหลายตัวแล้วนะครับทั้งเอเลนก็ตามทั้งนาฬิกาปู่ทั้งอนุบิสก็คือโดนผลักกลับหมดเลย นะครับก็ถือแบบแปลกๆเหมือนกันนะหรือเป็นที่ bot นะอ่ะมาดู bug กันครับ กดคูณ2เลยนะครับเราจะดู bug นี้ ปั๊บ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ยนะครับเมื่อกี้ในเกมเล่นเองนะครับ bug เนี่ยก็คือตัว skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับจะไม่มี buff เห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกนะครับก็คือในเกมเล่นเองเนี่ยนะครับ skill ฟองสบู่เนี่ยจะลบทุก buff ออกใช่ไหมศัตรูเนี่ยจะถูกลบ buff ทุก buff ออกแล้วก็ทำให้ตัวเลนให้เหลือแค่ตัว ranger ปกติแต่ในเกมที่แบบเป็นการเล่นซ้ำนะครับหรือว่าการดู replay เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าฝั่งศัตรูบางตัวเนี่ยติดอมตะตอนอยู่บนอากาศนะครับบางตัวเนี่ยมี buff อยู่บนอากาศด้วยซ้ำก็เลยเป็นอีก bug หนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับใครที่เห็นไม่ต้องตกใจครับมันเป็นแค่ bug replay เฉยๆเดี๋ยวทุกคนรอดูครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่โดนยกอีกนี่ ครับอ่ะคราวนี้ไม่มี bug นี่เห็นไหมมี buff ของทางฝั่งของหมากรุกนะครับมี buff ทั้งของไพ่โคนี่พนันแล้วก็ buff ทางฝั่งของไอตัว อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือมันมี bug เป็นแค่เป็น bug การแสดงผลเฉยๆนะครับถ้าแบบเราดูเกมป้องกันเนี่ยนะครับเราดู replay แล้วมันแบบเป็นแบบเนี้ยนะครับไม่ต้องห่วงเนาะมันเป็นแค่ bug replay เฉยๆนะครับในเกมเล่นเองเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าในเกมป้องกันเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่แบบนี้นั่นเองนะครับผมมา ลองเล่นใหม่ครับลองเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวเพื่อแบบทดสอบให้เห็นกันเลยว่าเฮ้ยมันเป็น bug จริงหรือเปล่าหรือแบบ เป็นแค่แบบ ตัวเอฟเฟกต์มันแสดงผิดพลาดเฉยๆนั่นเองนะครับในเกม ตั้งละในการกด replay นะครับการกดดูซ้ำเนาะ โอ้โหเมกุมินแรงมาก บอลล็อกแรงมาก ชิงใช้ item ก่อนครับ โหหยุดเวลาติดดีเกิน เอาแล้วมูลเราไม่ได้ยกเลยเหรอ มูลเราตายเหรอหรือยังไง เฮ้ยไม่ได้ยกเลยอ่ะ โอ้โหบอลล็อกแกก็เก่งเกินไป นี่ทุกคนสังเกตตรงที่ยกครับ สังเกตตรงที่ยกเนาะ ตรงตอนยกเนี่ยนะครับมันไม่มี skill buff อะไรเลยนะครับมันถูกล้างทิ้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วพอลงมาที่พื้นเนี่ยมันถึงจะ buff ใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเรากดดู replay เนี่ยเดี๋ยวเจอกันแบบเต็มๆเลยฮะ เรากด replay ดูฮะ เราจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยจะติด buff จะติดอมตะจะเดินได้จะโจมตีได้นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะเหมือนจริงมากนะอันนี้ก็พูดตรงเลยนะมันเหมือนจริงมากครับมันเหมือนกันแบบเป็น skill ปกติเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ bug แสดงผลเฉยๆนะครับไม่ได้แบบเกิดขึ้นจริงนะ เดี๋ยวรอดูจังหวะที่ยกเมื่อกี้ครับยกขึ้นทั้งแผงเลยเอามาดูว่า skill ฝั่งตรงข้ามนะครับ buff ของฝั่งตรงข้ามจะติดหัวไหมหรือโดนล้างทิ้งนั่นเอง นะครับเอามาดูกัน อีกนานไหมเนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ยกขึ้นเยอะๆนะครับเดี๋ยวมาดู buff กัน นี่เห็นไหมได้ buff ล่มของนาฬิกาปู่ฮะได้ buff โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับที่ติดหัวอยู่ เห็นไหมเมื่อกี้ ก็ถือว่าชัดเจนครับ ชัดเจนเนาะในเกมตอนเราเล่นเนี่ยนะครับมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอเล่นซ้ำเนี่ยเราจะเห็นอะไรที่แบบโอ้โหงงๆนะครับบางทีเนาะงงงแบบงงจริงๆนะ ทีนี้มีตัวบินนะครับขออนุญาตผ่านไปก่อน เฮ้ยแต่จะว่าไปเรายังไม่ชนะเลยเนี่ย <laughs> ทำไมเราไม่ชนะเลยอะนะครับดูที่9ดาว max กี่ตัวก็ดูเอาละกันนะครับเราจะสู้ได้ยังไง เรา9ดาว max แค่ตัวเดียวเอง อันนี้มาเจอ9ดาว max หลายตัวแล้วก็จะเสียเปรียบแบบชัดเจนนะครับ เป็นแบบยังไงล่ะเป็นเป้าหมายใหม่นะครับพอเราแบบตัวละครเราครบนะครับเกียร์เราเริ่มดีแล้วเนี่ยนะครับต่อไปก็คือตัว max กับไม่ max เนี่ยมีผลต่างกันเยอะมากในการเล่นนั่นเอง ฮึบ อันนี้ไม้สวรรค์โอ้โหสล็อตบอล็อกใส่แซ่อีกแล้ว น่าจะไหวนะ น่าจะไหวน่าจะไหว น่าจะได้โอเคลุย เจอไม้สวรรค์นี่แหละนะครับจะตายหรือเปล่าไม้สวรรค์นี่ฆ่ายากซะด้วย นาฬิกาปูวิ่งไป ผมไม่มีใครวิ่งไปเลยฮะ โอ้ยโดน อันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับโดนทางฝั่งของไอเทมน้ำแข็ง มูนใช้ skill หน่อยมูน ทำไมมูนไม่ค่อยใช้ skill ให้แปลกๆใช้แล้วใช้แล้วโอ้โหเพิ่งทักมูนมันไม่ค่อยใช้ skill แปลกๆฮะ เอาละฮะโดนพัดกลับมา แล้วเราก็จะพัดกลับไป ฟิตบัฟวิ่งเร็วอยู่ โอเคยกหน้าป้อมที มุนยกหน้าป้อมทีเดี๋ยวแพ้นะ โอเคยกได้เป็นแถบเหมือนกัน ยกอีกนี่แน่โอเค ยกได้ยกได้ยกได้ โอเคชนะได้หนึ่งตา <laughs> โอ้ยงงเลยนะครับสองตาเมื่อกี้สงสัยศัตรูโหดเกินไปเราไม่ได้เกียร์เราไม่ได้ดูเกียร์ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับว่าแบบเขาเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับผมมา ชึบชึบชึบ9 ดาว max 4ตัว คุณพระคุณเจ้าแล้วเป็นตัว top ทั้งนั้นด้วยในขณะที่เราแบบมีอะไรมีเอมิเลียมีโอลิเวอร์ <laughs> 9 ดาว max โอเคโอ้โหโอ้ combo ตัดแร่นะครับตอนนี้คือใส่ตัดแร่ตึงๆเนี่ย10ตัวเนี่ยก็สู้กับทีมเก่งๆได้เหมือนกันนะครับทำให้จบยากยากขึ้นแบบมากๆเลยนะ โอ้สล็อตโอ้โห9ดาว max เอ้ยแก เฮ้ย9ดาวบวก1ด้วยโอ้โหคุณพระอยากลองสู้กับแกะจัง มาดูมาลองสู้กับแกะแล้วกันเฮ้ยเราไม่เคยเจอแกะในลีกเลยแกะตัวใหม่ฮะ เราไม่เคยเจอแกะเลยครับ ดาวินชีเขาจะก๊อปมูลเราไปปะเนี่ย <laughs> เสียวมาก แกะน้องแกะน้องแกะไปไหนแล้วนี่มาแล้วมาแล้วน้องแกะ เฮ้ย เราไม่เคยเจอไม่เคยแบบมีใครเอามาเล่นเลยครับในลีกที่ผมอยู่ น้องไปไหนแล้วเฮ้ยน้องยังยืนอยู่ น้องยังยืนน้องแกะยังยืนอยู่โอ้ยถึกนั่นน่ะ นี่โดนยกขึ้นโอ้โหเฮ้ยน่ารักว่ะ น้องแกะในร่างก้าดาวครับน่ารักจัง น่ารักจริงๆฮะโอ้โหดาวินชีขยันก๊อปอีกแล้ว โอ้ดาวินชีก๊อปเยอะขนาดนี้โอเคโดนยกขึ้น เอาอีกยกอีกยกอีกยกอีก บาล็อกแล้วติดโอ้โห MVP ครับบาล็อก ติดกันพายุให้ขอบคุณมาก พัดกลับไป มีแกะเหลืออีกไหม แกะถึกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับโดน damage ซัดไปขนาดนี้แล้วแกะยังยืนได้เห็นไหมเฮ้ยถึกอยู่นะครับแต่ถึกอย่างเดียวรู้สึกมันจะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> สำหรับน้องแกะนะ เฮ้ยขอดู skill แล้วน้องแกะหน่อยนะครับไม่เคยเห็นใครใช้ไม่เคยเห็นใครเล่นเลยนะ อันนี้คือเป็นทีมแรกเลยที่ผมเคยสู้แล้วก็เคยเห็น แต่ลองดูนิดนึง น้องแกะน้องแกะไปไหนแล้วน้องแกะน้องแกะนี่โห9ดาวบวก1ด้วยนะครับเป็นสายพลังเลือดเยอะเหมือนกันนะ skill 1เป็นหลบทักษะต้านแล้วก็ heal skill 2เป็นสลับตำแหน่ง stun ล็อกก็ damage เอ้ย skill ก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีอยู่เหมือนกันแร่เยอะไหม แร่ก็ไม่เยอะเอ้ยถือว่าเป็นตัว ธรรมดาที่ถือว่าดีเลยนะครับเท่ด้วยน่ารักด้วยเห็นไหมโหการยืนที่แบบ โอ้โหพร้อมจะทิ่มแทงตลอดเวลาโอ้โห โอเคมาอีกเกมหนึ่ง เกมสุดท้ายก่อนจากลากันในคลิปนี้นะจ๊ะโหเจอตัวบิดอีกแล้ว สรุปเบื้องต้นถ้าใครดู replay ของตัวเองแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน skill นี่มันแปลกๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับย้ำว่าไม่ต้องตกใจนะมันเป็นแค่ bug replay เฉยๆเนาะมันก็เหมือนกับไอตัวหยุดเวลานั่นแหละนะครับ skill หยุดเวลาใช่ไหมที่มันเคยมี bug replay แบบ ไปติดตัวเดิมๆตัวเดียวๆอย่างเงี้ยไม่ติดตัวอื่นเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นคือแก้แล้วนะแล้วก็มันเป็นแค่ bug แสดงผลเล็กๆน้อยๆนะครับในเกมที่มันแบบจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะทางฝั่งของ skill นี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นแต่บางคนเริ่มแบบจะแตกตื่นกับ skill นี้แล้วนะครับก็ไม่ต้องแตกตื่นนะครับใจเย็นมันก็แค่ bug ดูซ้ำเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะ ส่วนในเกมเล่นเองเนี่ยมันก็ปกติฮะมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรผิดปกตินะครับมันก็เหมือนเดิมเลยเนาะความบางของตัว Ranger นะครับยืนได้ยืนไม่ได้ skill แม่นไม่แม่นอะไรต่างๆ damage เนี่ยทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลยและตอนนี้ผมเจอเลมอีกแล้ว เลมมันผลักผมมาอีกแล้วทำไมเลมฆ่ายากจังอะอยากรู้จัง เอ้เลมมันฆ่ายากหรือว่ามูลเราแปลกๆ เอ้ผมว่ามูลเราแปลกๆนะ ผมว่ามูลเราน่าจะแปลกๆแล้วมูลเราไม่ค่อยใช้ skill หรอ หรือยังไง <laughs> เฮ้ยผมว่ามูลเราแปลกๆเดี๋ยวนี้ต้องรีวิวซ้ำแบบละเอียดแล้วมั้งเนี่ยน้องมูล รู้สึกน้องมูลไม่ค่อยออก skill เลยนะครับน้องโดนอะไรออกน้องโดนอะไรเข้าไป ปกติน้องจะแบบยกรัวๆเลยแต่กลับกลายเป็นว่าในเกมนี้น้องไม่ค่อยยกแปลกๆฮะ เอาน่าจะแพ้แหละดูท่าแล้ว นะครับศัตรูร้านหน้าเข้ามาขนาดนี้นะครับแพ้อีกสักหนึ่งตาเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะผมเอาฟิตเข้ามา เพราะปกติผมไม่ค่อยใช้ฟิตไงนะครับวันนี้ผมลองเอาฟิตกลับมาเล่นดูนะครับก็ตามสภาพครับฟิตก็แทบจะช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี โอ้ยแปลกๆกันเนี่ยทำไมมูลไม่ค่อยยก นะครับ skill ไม่ค่อยออกเนาะนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ปรับทีมช่วงนี้ผมก็ปรับทีมบ่อยๆเหมือนกันนะครับก็อาจจะแพ้บ้างชนะบ้างโอ้อย่างนี้ต้องแบบไปเอามายากลกลับมาแล้วผมว่าเอามายากลมาช่วยทีมดีกว่า อย่างนี้คือแบบไม่ไหวจริงแต่แปลกเหมือนกันนะผมสู้เลมไม่ได้ <laughs> ดู replay ให้ซ้ำหนึ่งให้สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตอนยกนะ ว่า bug replay มันเนี่ยมันอยู่ทุกเกมเลยนั่นเองนะครับมันไม่ได้อยู่แบบแค่เกมเกมเดียวนะ มันจะอยู่กับทุกเกมเลยนี่เห็นไหม ติดอมตะเมื่อกี้ตัวที่ยกที่ถูกยกลอยติดอมตะนี่เห็นไหมเลมติดอมตะซึ่งเมื่อกี้ในเกมเล่นเองเนี่ยเราไม่เจออะไรเลยนะครับในเกมที่เราเล่นปกติเนี่ยไม่เจออะไรเลยนะครับแต่พอโดนยกปั๊บมี buff ติดหัวมีอมตะนี่เมื่อกี้เอเลนเดินบนอากาศนะครับเห็นชัดเจนเลย เห็นไหมนี่เอเลนเดินบนอากาศครับเห็นไหมมันเป็นแค่ bug เฉยๆนะครับ bug การดู replay เฉยๆนะมันไม่ได้แบบมีอะไรที่มันแบบ เป็นแบบเป็น bug พิเศษที่มันแบบไปโกงๆอะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับ มันไม่ได้โกงอะไรนะครับนี่เห็นไหมติด buff ติดหัว buff ของเลมเห็นไหม buff ของลงของเลมเนี่ยนะครับติด buff อมตะบนฟ้าบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ต้องห่วงนะมันเป็นแค่ bug แสดงผลเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันยกอีกสักรอบหนึ่งใช่ไหมยกอีกไหมนี่เห็นไหมโอ้ติดอมตะติด buff เต็มที่เลย นะครับหลายคนก็แบบตกกระจายนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปรายงานเขา <laughs> ไม่ต้องไปรายงานเนาะนะครับมันเป็นแค่บั๊กเฉยๆเดี๋ยวก็น่าจะแก้แหละนะครับเกมน่าจะแก้ในไม่นานนะครับแต่ผมคิดว่าคลิปนี้มูลผมแปลกๆ <laughs> หรืออาจจะเป็นว่าผมเอาฟิตเข้ามาอาจจะใช่อาจจะเพราะผมเอาฟิตเข้ามาเดี๋ยวลองสลับมายากลกลับมาดูนะครับเผื่อทีมเราจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้เนาะก็น่าจะไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับว่าบั๊กเก่าเนี่ยของมูลเนี่ยที่เป็นยกสูงเกินไปกับทางฝั่งของยกแล้วมันเดินได้มันโจมตีได้อะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือถูกแก้ไปหมดแล้วปัจจุบันก็เหลือแค่เป็นบั๊ก replay ของ skill ฟองสบู่เฉยๆนั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะเป็นแค่บั๊ก replay นะครับตัวส่วนตอนเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่ดู replay นั่นเองนะครับผมก็ฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย